โยแล้วนายก็กันไหมล่ะเกตคุง
วันนี้ผมก็ไม่เป็นนูบนะครับผมวันนี้ผมก็จะมานับหน้าที่มาเล่นแทนโบนัส เบคอน แล้วก็เกตนั่นนะวันนี้เรามาเล่น Grow a Garden อีกเช่นเคยเกมนี้ก็น่าจะเล่นราวๆถึงสองล้านคนเลยนะซึ่งเอาง่ายๆอย่างแรกเลยเราจะต้องซื้อผลผลิตก่อนใช่ไหมนี่ เฮ้ยฟาร์มกระจอกกระจอกฟาร์มเชิงพาณิชย์พวกฉันเนี่ยฮึมดูสิว่าเราน่าจะรวยกันหรือเปล่าอันนี้เราต้องไปซื้อใช่ไหมเนี่ยสิบบาทโอเคซื้อไปก่อนละกันนะ ฮ่าพวกพี่เคยเล่นเกมเกษตรกรอย่างนี้อยู่แล้วนะนะปุณสอนชัดประจำว่าวิธีการเล่นคือทำยังไงโอเคได้แปดเกมมาแล้วคุณได้ทำการ ปลูกแครอทผมเอาแครอทมาฝาก มุกเก่าจริงๆเลยนะนะ เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะมันมีบอกด้วยเหรอว่าราคามันเท่าไหร่ ฮ่า รู้สึกว่าเซ็งเหลือเกินกับการรอพืชโอเคปลูกให้หมดเลยละกัน อืมพวกพี่มันเอกบริหารอยู่แล้วนะ ฮ่าอู้นี่ไง go to sell โอเคได้เลย go to sell ว่าอะไร go sell your parents ให้เราทำการขายเข้าไปคุณต้องการขายไหมโอเค I want to sell this โอเคเราได้มาสิบแปดบาทก็เป็นเกมที่จะต้องสะสมตังค์เรื่อยๆเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่มีคอนเทนต์เลยนะสิท่าอืม รู้แล้วมีวิธี
โอเค ฉันคิดว่าตัดดีกว่า
โอเคตัดไปอีกทีหนึ่งพวกพี่ตอนนี้นะก็ได้ทำการทำสตรอเบอรี่แล้ว ให้เกมนี้รู้สึกว่าจะใช้เวลาชีวิตในการทำฟาร์มอีกยาวเพราะเพื่อเพราะแต่ละอันนั้นช่วงแรกๆพวกพี่ก็จะไม่ค่อยมีตังค์นะ ให้ไม่เหมาะสำหรับพวกฉันอย่างยิ่งเลยและพืชแต่ละพืชมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากเลย ตัดเข้าสู่เกมอื่นนี่ไม่น่าเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเกมเดี๋ยวมีคนด่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยถ้าตัดแล้วก็ฉันตายแน่ตอนนี้เราก็แค่ต้องรอสตรอเบอร์แหล
สตรอเบอร์เลไอ้ที่
เฮ้ยมันนานที่เป้งเลยทำไมไม่มี make to in heaven นั้นนะ ถ้ามีพลังกันนั้นแล้วก็ปลูกฟาร์มให้หมดแน่นอนแล้วก็ทำเป็นเกษตรกรรม ให้ให้พวกพี่มานั่งรอพวกพี่คงไม่ใช่คนที่บ้าอะไรขนาดนั้นพวกพี่คงไม่มีเวลาที่จะมานั่งรอไอ้พืชโง่เนี่ย เฮ้ยฉันเข้าใจความรู้สึกของโบนัสแล้วว่าการที่เราต้องรอพืชนั้นมันเป็นยังไงโบนัสเคยสอนฉันอยู่ว่าการปลูกพืชแล้วมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานโดยเฉพาะในชีวิตจริงมันค่อนข้างนานและต้องดูฤดูด้วย
นานเป้งเลยไอ้นูบเวน
เฮ้ยขอร้องโตเหอะ ได้โปรด เดี๋ยวมันจะเป็น King of Not Content นะเฮ้ย ขอร้อง โอ้ my god เฮ้ย เอาเร็วเร็วสิไม่ใช่บวก ชัดบนนะ โอ้ย <coughs> ตื่นมาฉันเป็นหวัดเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ช่วงนี้ก็โควิดมา ทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยอ่ะนะ พวกพี่เป็นห่วงนะหุ้ยได้แล้วนี่ไง collect โอเค ได้ทีละต้น อ๋อ โอเค ถือว่าดี ได้ประมาณ สามสิบสอง กรัม ไหนลองขายซิว่าได้เท่าไหร่ ได้ประมาณ สิบเจ็ด โอ้ no โอ้ no นานแน่ๆเลย
โอ้ยไอเชี่ยดูมันดีไอเชี่ยมันปัญญาอ่อนไอ้หนูไปบ้าจะปลูกแครอทหาพง
โอ้ยหนูไปทำเชียอะไรวันนี้อ่ะ <laughs> นี่ไง เชิงพาณิชย์ ห้าแครอท ผมเอาแครอทมาฝากแล้วตอนนี้ ฮ่าฮ่า เอ็งจะไปทำทำเชียอะไรเนี่ย ไอ้เชี่ยแครอทบ้านพองเต็มใบเลยโอ้ <laughs> ไอ้น้องผู้พี่มันคิดอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เอาแครอทให้เต็มไปเลย พวกพี่มีแค่นี้แหละ อืม ได้เวลา เอาแครอทให้เต็มบ้าน นี่มันฟาร์มพวกเราจะมีแต่แครอทงั้นเหรอ ถือว่าค่อนข้างดีเลย เอามานี่สตรอเบอรี่ พวกพี่จะเอาบ้านพวกโตจะเอาเกี่ยวกับแครอท คนอื่นเขาเอาดีใช่ไหมได้ฉันจะเอาเกี่ยวกับแครอทให้หมด อ้าวลืมไปสต็อกหมด no โอเคซื้อสตรอเบอรี่ได้ปะโถเอ้ย เดี๋ยวจะปลูกแครอทมาให้ให้เต็มฟาร์มไปเลย ฉันไม่แคร์แล้วพวกพี่มันไม่ค่อยจริงจังอะไรเสมอ เฮ้ย วัดกินอีกแล้ว เฮ้ย บลูเบอร์รี่ <laughs> รออีกแล้วไอ้เกมนี้นี่มันขี้รอชิบหายเลย
ไอ้น้องเอกบริหารเหรอ บริหารแครอทไอ้น้อง
ตอนนี้นะพวกพี่ค่อนข้างที่จะเริ่มรวยแล้วฮ่านี่มันเป็นพายฉันที่ชอบจริงๆเลยแครอทเนี่ย ค่อนข้างที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยอ่ะนะ
ไอ้หนูไปจะปลูกแครอทไปทำเชี่ยอะไรวันนี้กูปวด
ฮ่านี่มันเชิงอะไรวะเนี่ย นี่มันเชิงพาณิชย์หรือเชิงอะไรเนี่ย ฉันบ้าแต่ปลูกแครอทแล้วตอนนี้ ตอนนี้เบคอนด่าฉันเริ่มจะปลูกแครอทเพื่ออะไร <laughs> พวกพี่ก็จะปลูกแครอทไว้ให้เต็มฟาร์มเลย ค่อนข้างสนุก แต่มันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานานมากเลย เฮ้ยไอ้ข้างหลังไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้วกันแม่งเชิงอะไรไม่รู้แล้วเนี่ยเชิงแม่งมีแต่แครอทร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้แม่งไม่มีคนหาอะไรทั้งนั้นนะแม่งมีแต่แครอทมันจะปลูกไปทำเชี่ยแล้วเนี่ยฉันนี่จะปลูกแครอทไปทำเชี่ยอะไร เฮ้ยพวกฉันค่อนข้างปัญญาอ่อนกับเกมพวกนี้แหละไม่ต้องแปลกใจหรอกนะว่าทำไมพวกกูไม่ค่อยเหมือนใครพวกพี่ค่อนข้างที่ชอบอะไรที่มันถูกๆและพวกพี่ก็จะอดใจไม่ไหวก็เลยทำการปลูกแครอทแม่งให้เต็มฟาร์มไปเลยฮ่าฮ่า
เอ็งจะกดอะไรกับเชี่ยอะไร
เฮ้ยลองขายดูสิลายได้ทำการเก็บขายเลยฮ่าฮ่าลองดูสิอู้หนึ่งพันได้แค่สามพันเองเฮ้ย เฮ้ยข้าวโพดพันสาม ซื้อซื้อซื้อให้พอเก็บเอาเก็บเอาตังค์เก็บไว้ไปปลูกแครอทตอนนี้พวกพี่ค่อนข้างสนใจแครอทอย่างมาก เฮ้ยปลูกแครอทกี่แถวดีสักล้านแถวดีไหมเพราะว่ามันไปยันนู่นเดี๋ยวก็จะปลูกแครอทให้ไปยันนู่นเลยเพราะพวกพี่ไม่ค่อยจะสนอะไรอยู่แล้ว ฮ่าฮ่า เฮ้ยรออีกแล้วเกมนี้มันขี้รอชิบหายเลย
ไอ้เชี่ยคลิปนี้แม่งเกี่ยวกับแครอททั้งนั้นแหละทุกคนแม่งไม่มีเชี่ยอะไรเลย
ตอนนี้พวกฉันซื้อแครอทมาอีกรอบหนึ่งเฮ้ยยะปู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 ฮ่า เฮ้ย rainbow เฮ้ยเฮ้ย My Little Pony ไม่ใช่แล้วคนละเรื่องไอ้ชิบหายตัวนี้มันก็มั่วจริงๆโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเชี่ยนี่มันแคแครอท นี่มันแครอท เฮ้ย ดูซิว่าแครอทมีไหมนะอืมพวกพี่เล่นไปแล้วปลูกแต่แครอท โอ้ my god สามนาที restock โอ้พระเจ้าจอร์จเท่ากับว่าฉันก็ขี้เกียจไวขึ้นนะสิท่า เฮ้ย เฮ้ยแครอท อืมเก็บไปเลยไม่เก็บด้วยเก็บอย่างอื่นแทนด้วย Rainbow My Little Pony My Little โพเก เกเชี่ยอะไรเนี่ยดูร้องอะไรของเตอร์เดี๋ยวก็ลิขสิทธิ์หรอกไอ้ชิบหายไม่ใช่ลิขสิทธิ์เดี๋ยวก็โดนฟ้องหรอก
ไอ้หนุ่มเอ็งจะวางแครอทไปทำไมอ่ะ เอ็งจะวางไปทำเชี่ยอะไรอะแครอทอ่ะไอ้เชี่ย
What the fuck หนู
แม่งเกษตรกรรมแม่งแครอทไอ้เชี่ย โอ้โห เอ็งจะวางไปทำไมอ่ะ เอ็งปัญญาอ่อนบันนี่
กูไม่ได้ปัญญาอ่อนเกสมันเป็นการท
โอ้ ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยปิดรายการเองเลยนายเบไอ้โนบไอ้เชี่ยเอ้ย แม่งไอ้เชี่ยแม่งซื้อแต่
ำคำหาพ่อมึงดีไอ้หนูไปเวย
ซื้อแต่เบ ไม่ใช่ซื้อแม่งแต่แครอท รักแครอทเด้อ
ใช่ใช่
โอ้ยแต่แม่งไม่เก็บ แต่แม่งไม่เก็บแม่งปล่อยทิ้งเลย
โหเชี่ยหนูไอ้โคตรเชี่ยเลย
ไอ้เชี่ย โอ้ยพอแล้วไอ้ชิงจะปลูกแครอทหาพ่องยังดี